สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา
แก
วันนี้ค่ะ พี่คินคันไม้คันมืออยากแจกตังค์แจกไงคะพี่คิน
แจกเลยครับ เราจะแจกกันคนละ ห้าร้อย บาท เอาไปก่อนเลย ห้าร้อย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆเดี๋ยวดึงเกินไม่ได้หนึ่ง
อ๋อ
สองสาม
โอ้ย
สี่ ห้า ใช้ง่ายไง ใช้ง่ายหนึ่งโอเคสองสามสี่ห้า
อะไรวะเนี่ยเอาสี่เองโอ้
เอายังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบ
กูยังไม่เริ่ม
แต่ไม่ได้แจกกันเฉยๆ
อ้าว
เราจะมีเกมมาให้เล่นด้วย
เกมอะไรอะพี่คิน
เกมนี้มีชื่อเกมว่า อะไรนะชื่อเกมว่าอะไรวะ
ว่า
คิดได้ยัง
ยังไม่ได้คิดชื่อเกมเลย อารมณ์คล้ายๆกับเกมซ่อนซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
อ่าแต่มีชื่อ
อันนี้คือได้จริงใช่ไหมพี่
ได้จริงได้จริงเออได้จริง
ได้จริง เฮ้ย
โอ้ยนี่เล่นใหญ่ ขอเสียงปรบมือให้กับสมาชิกใหม่ด้วยเล่นใหญ่เกมนี้มีชื่อเกมว่ามีชื่อเกมว่าหนีไปลูกอ่า
อ่า
กติกาก็คือ
หนีไปลึก
กติกาก็คือพี่จะมีเวลาให้ทั้งหมดเจ็ดนาที
อ่า
ให้พวกเราไปแอบในบ้าน Do Indy แห่งนี้อ่าถ้าใครแอบแล้วพี่หาไม่เจอในเจ็ดนาทีรับไปเลยห้าร้อยบาท
อ่า
ให้จริงโว้
ให้จริง
ย
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่เจอถ้าพี่เจอแล้วพี่เอาปิงปองหรือลูกบอลเนี่ยปาโดนเราปุ๊บพวกเราจะต้องคืนตังค์พี่แบบนี้นะจ๊ะอ่า
อ่า
โอเคไหม
ถ้าได้แล้วไม่หักจากเงินเดือนนะ
ไม่หักจากเงินเดือนไม่หักจากเงินจริงๆไม่เกี่ยวค่าตัว
แต่ถ้าไม่เกี่ยวค่าตัวใช่ไหมถ้าไม่โดน
ถ้าไม่โดนภายในเจ็ดนาทีเอาไปเลย
เย้
พร้อมยัง
แล้วอ่ะ
เพื่อให้คนดูลุ้นไปกับพวกเราด้วยพี่ขออนุญาตให้พวกเราเนี่ยเอามือถือของพวกเราขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ record ไปพร้อมๆกันว่าพวกเราเนี่ยไปอัดกันตรงไหนพวกเราไปอยู่กันตรงไหนโอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะขอให้อัด
โอเคค่ะ
มามา
แนวแนวนอนนะแนวนอนนะจะนับหนึ่งถึง แปดพันนะ
โอ้ เยอะไป
จะนับหนึ่งถึงห้าสิบ
อ่ะ
นะแล้วอ่ะพวกเรา record พร้อมกันก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะหนึ่งหนึ่งสองพร้อมยัง record พร้อมกันนะหนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
สองสาม record ครับไปโอเคเดี๋ยวพี่จะนับแล้วนะ
อ๋อ
เตรียมตัวนะครับ
เอาเลยเหรอเอาเลย
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดแปดเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเอาแล้วนะ ตามมาครับคุณผู้ชมครับ ต้องรีบหน่อยแล้วครับเพราะมันเริ่มจับเวลาแล้วเดี๋ยวพี่นันจะจับเวลา เฮ้ย โดนหนึ่งเอาตังค์มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาตังค์นะเดี๋ยวมาเอาตังค์เดี๋ยวเวลาหมด อยู่ไหนวะ หายไปไหนหมดวะ ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ อันแน่ ไอแนนสองไอแนนสองเดี๋ยวไปเดี๋ยว ลูกลูกบอลหาย ลูกบอลหายลูกบอลไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกบอลมา โอ้ยเหนื่อย ไม่น่าเอาลูกบอลงี้เลย สองนาทีแล้ว ไปไหนวะ ไอ้บ้าไอ้บ้า โดนไอ้บ้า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  โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ๊ย พี่นายพี่นายจะ โอ๊ย
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ไอ้น็อตไปไหนวะ
จะร้อนไปเนี่ย
กี่นาทีแล้วเนี่ย ไอ้นายไอ้น็อตไปไหนวะ กี่นาทีแล้วเนี่ยสามนาทีอุ้ยเหลือตั้งสี่นาทีอะ ไปไหนวะ
ทำเพื่อทีม
ไปไหนวะ เฮ้ยไม่มี ไม่ไหนวะ โอ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ย มันหายไปไหนวะเนี่ย เหี้ย ต้องเสีย ต้องเสียพันหนึ่งเลยเหรอ
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว ห้านาที ห้านาทีแล้วพี่เก๋
ต้องรอดอะไรวะ ไม่ไปไหนวะ
หาสามแล้วนะ
แล้วทำนายอ่านเท่านั้นนี่สอนช่วยไม่บอกนะเนี่ย
แต่ไม่บอกแล้วนะ
ไหนวะ
พี่คิวพี่คิวเสียพันหนึ่งแน่
เฮ้ยมันไปไหนของมันวะเนี่ย
ไอ้นายมันจะไปทำบุญสร้างพญานาคแข่งกับลุงพลด้วย
เฮ้ยมันไปไหนวะ ที่บ้านก็มีแค่นี้นะ บ้านหน้าบ้าน ไปไหนวะ มันไปไหนวะ ไปไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้นั่นช่วยกูด้วยไหนวะ ใกล้จะหมดแล้ว ออกไม่ได้ ออกเหงื่อแตกหมดเลย ลุ้นลุ้นลุ้น ยอมแพ้ยังยอมแพ้ยังนี่เลยนี่เลย
เดี๋ยว
เลยนาย
สามสิบวิ
ไอ้นายคนเดียว
สามสิบวิ
ลูกบอล ลูกบอลกูล่ะ
ยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
ลูกบอล
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง
ไอ้นายอยู่ไหน
ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบเก้าแปดเจ็ด สามสองหนึ่งหมดเวลา
ไอ้นายอยู่ไหน
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ตามมาตามมา
อยู่ไหน
มา
อยู่ไหนวะ
ตามมา นายนายบอกพี่เนี่ยนาย นาย
อยู่ในโอ่งกูรู้แล้วอยู่ในโอ่งไอ้นายไอ้อยู่ไหน ไอ้ โอ๊ย ไอ้นั่นรู้ไหนได้แล้วเหรอ รู้เหรอ
เตรียมกับมัน
อ๋อเสียตรงนั้น
ถ้าพี่ชินถ้าพี่ชินไม่เจอฟ้าพี่ชินอาจจะเจอนาย
ใช่
เพราะพี่ชินมัวแต่วิ่ง
ใช่วิ่งตามฟ้าอยู่
วิ่งตัวฟ้า
โอเค
เท้า
อ่ะสรุปผลคะแนนอ่ะใครได้อะไรบ้างคนที่ถูกจับได้คนแรกก็คือไอโอ นะครับคนที่ถูกจับได้คนที่สองคือ
โอ้
อ่าคนที่ถูกจับคนที่สามคือไอ้ฟ้าก่อน
ไอ้นู่นก่อน
ไม่ นี่ก่อน
นี่ก่อนแตงก่อน
แต่ก่อน
มาจับแดงถึงเห็นฟ้า
พอจับจับแตงเสร็จปุ๊บไอ้ฟ้าวิ่ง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 
ใช่ใช่
เออได้เราเจอกันตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เสร็จปุ๊บวิ่งอยู่ตรงเนี้ยวิ่งอยู่ตรงเนี้ยไอ้น็อตถามจริงตอนนั้นหนีแอบตรงไหน มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ขึ้น
ข้างบนข้างบน
ขึ้นไปดูแล้วนะขึ้นไปดูแล้วนะโอเคถ้างั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ได้เงินนะครับ
โอ้
และน้องนายได้ไปเลยคนเดียวห้าร้อยบา
ย เอ๊ะ
ท
เอาล่ะจะไปสร้างพญานาคแข่งกับลุงพล
หา
ว้ายอย่าไปยุ่งลุงพลเขา โอเค
ก็สรุปว่าเดี๋ยวเอาเงินทุกคนให้นายไปแล้วเดี๋ยวนายหารเท่า
อ่า
โอเค
นะ
ได้
อ่ะเอาเงินให้นายไป
เออ ให้นาย
เอามาเอาเอาคืนมาก่อนเอาคืนมาก่อน
ได้ อุ้ย
อะไรอ่ะให้เราคืนอ่ะ
เอาคืนมาก่อน เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา เพราะฉะนั้นนายได้ไปแค่ห้าร้อยบาทเดี๋ยวจะแจกอีกนะครับแต่ว่าไปรอลุ้นกับเกมต่อไปไปกันเลยเป้า
จ้า